วันนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี พร้อมด้วยพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ร่วมงานเปิดตัวการจัดงานโครงการหลวง ห้าสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมทั้งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสนองพระราชปณิธานในการส่งเสริมอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ชาวเขา สร้างสมดุลทางเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยปีนี้มูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด และหน่วยงานต่างๆ กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดไออุ่นจากขุนเขา เรื่องเล่าสู่ใจกลางเมือง มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์และผลิตผลทางการเกษตร ที่ปลูกโดยชาวเขาบนพื้นที่สูง สินค้าหัตถกรรม อาหารเมนูพิเศษจากวัตถุดิบคุณภาพ ผลิตภัณฑ์จากโครงการส่วนพระองค์ และร้านดอยคำ อาทิไอศกรีม ไอซ์ป๊อป น้ำมะเขือเทศ โทเมโต้บิวตี้ และผลิตภัณฑ์ นมอัดเม็ดทุเรียน รวมทั้งการจัดแสดงนิทรรศการบอกเล่าพระราชกรณียกิจ งานวิจัย งานพัฒนาต่างๆ ตามแนวทางของโครงการหลวง ภายใต้บรรยากาศทุ่งดอกไม้นานาพันธุ์